แปลว่าตอนนี้เดินได้แล้ว
ใช่แล้วครับ
เย้
ผ่าตัดหนึ่งเดือนเริ่มเดินได้แล้ว
เห็นเสียง happy แบบนี้นะคะ ย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรก มันไม่ง่ายเลยทุกคน
คิดดูกระดูกล้ม เอ้ย กระดูกหัก <laughs> สะดุดล้ม ไม่กี่เดือนก่อนจะไปแต่งงานที่ประเทศเกาหลีอะแก นี่อวดกระดูกก่อนผ่าตัดนะคะ
อันนี้คือล่าสุด
และนี่คือผ่าตัดเสร็จแล้วเป็นหญิงเหล็กเรียบร้อย แล้ววันนี้นะก็มา check up หลังจากได้รับการผ่าตัดไปแล้ว หนึ่ง เดือนเต็มนะคะ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ International Brain X Bone โรงพยาบาลเพื่อสมองและกระดูก โดยแพทย์เฉพาะทางด้านข้อเท้านายแพทย์อภิสันคุณหมอบอกว่าการผ่าตัดของเน็ตผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ กระดูกเรียงอย่างสวยงามแข็งแรง แผลสวยแล้วก็เริ่มฝึกเดินได้แล้ว ตอนได้ยินคือดีใจมากๆเลยอะทุกคน ย้อนกลับไปวันที่ก่อนจะเริ่มผ่าตัดอะเนี่ยจำได้ว่าเน็ตกลัวมาก เพราะคุณหมอบอกว่าจะต้องมีการบล็อกหลังแล้วก็จะต้องสลบด้วยกลัวไม่ตื่นค่ะ แต่ก็ได้รับกำลังใจที่ดีจากครอบครัวแล้วก็เพื่อนรอบตัวนะคะ นี่รีบกินน้ำเพราะว่าจะเที่ยงคืนแล้วต้องงดน้ำนะคะ เพราะพรุ่งนี้เช้าจะต้องเตรียมผ่าตัดแล้ว เช้าแล้ว ลุย
ผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะ สดใสมากพยาบาลบอกว่าคนไข้สดใสกว่าพยาบาลอีกเป็นคนเหล็กหญิงเหล็กเรียบร้อยนะคะ
ผ่าตัดเสร็จแล้วโล่งใจมากเลยทุกคนแล้วมันก็ไม่เจ็บเลยไม่รู้สึกอะไรเลย มีพลังสดใสเหมือนเดิมทันทีหลังจากฟื้นจากยาสลบนะคะ
น็อตเจ็ดตัวแผ่นเหล็กอันไหน
หลังจากผ่าตัดเสร็จคุณหมอก็เข้ามาเยี่ยมนะคะ แล้วก็โชว์ผลงานให้เราได้ดูกันนะคะ ท่อนบนที่เห็นว่าสดใสแล้ว แต่จริงๆ ตอนนี้ท่อนล่างของเนระยังไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ เพราะว่ายาชาจากการบล็อกหลังเนี่ยยังชาอยู่ ต้องขอขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ดูแลทุกท่านเลยนะคะ ที่ดูแลเน็ตอย่างดีมากๆ ไม่ว่าจะวัดความดันให้ยาตลอดทั้งคืน กดเข้าห้องน้ำปัสสาวะ ตัววัดไข้ช่วยหยิบของ มันเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นปลอดภัย สบายใจ แล้วก็รู้สึกได้ว่าเขาดูแลเราด้วยความรู้และความรักจริงๆอะค่ะ หลังจากอาการดีขึ้นแล้วนะคะ ก็จะมีคุณหมอกายภาพและนักกายภาพผู้เชี่ยวชาญ มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง เดินยังไงให้ไม่ล้มขึ้นรถลงบันได และที่สำคัญยังมีการทำกายภาพแบบเฉพาะบุคคลด้วยค่ะ หลังจากเรียนรู้ทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็กลับบ้านได้อย่างสบายใจ แล้วก็ใช้ชีวิตปกติแบบไม่ปกติ เพราะยังจะต้องคอยระมัดระวังไม่ให้ล้มซ้ำนะคะ เพราะอยู่ในช่วงที่กระดูกเนี่ยกำลังจะต้องค่อยๆเชื่อมกันค่ะ จนมาถึงวันนี้ที่กำลังจะเดินได้แล้วเนี่ยก็อยากจะขอขอบคุณคุณหมออภิสันและทีมแพทย์พยาบาลทุกท่านจากโรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลอีกครั้งนะคะ ที่ทำให้เนทได้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม สัญญาว่าจะขยันทำกายภาพแบบที่คุณหมอบอกค่ะ และจะกลับไปเต้นโชว์คุณหมอเร็วๆนี้แน่นอน